ขออีกขอแบบเมื่อกี้เลย คูณสิบสามแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ โอ้ยสวยครับช็อตนี้สวยจัด อุ้ยพันยี่สิบสี่ครับ สองรอบสุดท้าย โอ้โหมีวาย แตกโอ้ยสวยครับช็อตนี้ อืม โอเคก็ถือว่า เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านทางกันเข้ามาด้วยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับบับเบิ้ลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Guardian Wealth นะคุณผู้ชม เป็นเกมของค่าย AMB Slot อีกเช่นเคยนะครับ เอาละฮะก่อนที่จะเข้าไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลยกันเลยฮะ มา วันนี้เหมือนเดิมเกมนี้ ทุน หนึ่งพัน นะคุณผู้ชม เราก็จะมาซื้อฟรีเกมกันครับ เบ็ดห้าบาท เอ้ยเกมนี้ต้องซื้อ เบ็ดสิบบาทครับ นี่ห้าร้อยมันจะซื้อได้สองครั้ง มา มาลุ้นฮะ จะปังหรือจะพังเกมนี้ โอ้โหเริ่มที่คูณหนึ่งเหรอ อะไรวะเนี่ย เกมนี้ต้องคาดหวังกับฟรีเกม อย่างเดียวนะคุณผู้ชม หมุนธรรมดามันไม่แตกเลย ไม่ค่อยแจกเท่าไหร่ ต้องเน้นฟรีเกมครับ โอ้โหดูดิขนาดฟรีเกมยังแทบไม่มาเลยคุณผู้ชม โอ้โห ซื้อห้าร้อย ได้มาร้อยสามสิบหก โอ้ย งั้นเดี๋ยวผมปั่นเศษเล่น ปั่นเศษเล่นๆดูแล้วกันนะ เผื่อว่าจะเข้าฟรีเกมเราจะได้ไม่ต้องซื้อ เนี่ยแต่ฟรีเกมมันออกง่ายอยู่อะดูดิออกตั้งหลายตัวนะแต่ว่ามัน แค่ว่ามันต้องมีห้าแถวครบแค่นั้นเอง โอ้โหไม่มาจริงครับ ไม่มาเลยฟรีเกมอะ โอ้โห สี่ตัว อ่ะซื้อเลยแล้วกันห้าร้อยไป อุ้ยหกตัวครับสวย ได้อยู่ได้อยู่ สิบสองครั้ง ตัวคูณสองมา อืม มา อุ้ยสวย เออคูณแตกสองร้อยรอบนี้ ได้อยู่ครับ ขออีก ขออีก ขอแบบเมื่อกี้เลย คูณสิบสามแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ อุ้ยสวยครับช็อตนี้สวยจัด อุ้ยพันยี่สิบสี่ครับ แดกเห็ดไปเดอย่างเงี้ย ได้คืนแล้วคุณผู้ชม อุ้ยรอบนี้มันให้คืนว่ะ คูณยี่สิบเอ็ดแล้ว โอ้โห รอบสุดท้ายแตกให้หน่อยก็ไม่ได้ โอ้ได้มาพันหกครับ กำไรแล้วอย่างนี้ มาปั่นเล่น โอ้โห เดี๋ยวได้ลุ้นฟรีคุณผู้ชม มาขอหาฟรีเกมเล่นๆนะมา หรือว่าจะซื้อเลยอีกสักรอบ อือหือขาดช่องหนึ่ง อ่ะเอาผมซื้อเลยดีกว่า ยังไงต่อให้เสียก็ไม่ขาดทุนละ มา รอบสุดท้าย โอ้ยเข้าหกตัวอีกแล้ว สวย มา คูณ คูณทีละสอง โอ้มีวายไม่แตกวะ เฮ้ย มาครับ อู้สวย ร้อยหกสิบหกนะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ไม่มาเลย รอบนี้ แตกไม่จัด ตัวแพงเข้าหน่อยดิวะ สองรอบสุดท้าย โอ้มีวาย แตก อุ้ยสวยครับ ตอนนี้ อืม โอเค ก็ถือว่า ไม่น่าเกลียด ได้มาตั้งพันหนึ่งคุณผู้ชม กำไรห้าร้อยซื้อรอบนี้ โอเค รอบนี้ไม่น่าเกลียดครับ กำไรหนึ่งพันเน้นๆ เอาละฮะ ผมก็ขอปิดคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วมารอรับชมกันว่าคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ